สมาคมแม่ดีเด่น แห่งชาติจังหวัดพิษณุโลก ได้ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรในวันนี้นะคะ จากคำกล่าวรายงาน เราก็ทราบถึง
ตำบลบ้านคลองในวันนี้นะคะ ครอบครัวเป็นสถาบันที่เล็กที่สุด แต่ก็มีความสำคัญที่สุดค่ะ เพราะว่าทำหน้าที่ในวันไม่สามารถทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ โครงสร้างของครอบครัวมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม สัมพันธภาพของสมาชิกในครอบครัว
ศักยภาพ ของสตรีในทุกๆด้านในทุกมิตินะคะ สตรีที่มาร่วมอบ
รู้สึกว่ามีความอบอุ่นและท่านนายกก็พูดเก่งมากนะนายกก็ดีทุกท่านก็มีความตั้งใจฟังได้มาพบปะกันในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ยินดีที่ได้มาพบปะกับ สตรีตำบลนั่นบ้านคลอง
นะคะ อ๋อนำเรียนข้าราชการด้วยนะคะท่านขาท่านนายกขา ท่านรองขาท่านผู้บริหารคณะแม่เนี่ยเขาก่อนอื่นท่านก็เล่นหมู่บ้านท่านก่อนเลย เนี่ยน้ำตรงนี้ทำไมอย่างนั้น ไม่ต้องเอาไปไกล เอาแค่สุดยาวๆสุดยาวๆค่ะ ผ่อนคลายมาข้างหน้าช้าๆ ปล่อยมือช้าๆค่ะ ลงมา เนี่ย ทดลองอย่างนี้นะคะ อาจารย์ขา อาจารย์มาตรงนี้แล้ว มายืนตรงนี้บ้าง จะได้รู้จักกับหมู่คณะอื่นเข้ามาเลย เอาเปลี่ยนแผล สี่คน หาเร็วหาเร็วหา คนเดินไปตามหลังอย่างเงี้ยนะคะเนี่ย นะคะ ได้ จะ ใช่ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะได้รวมพลัง จับฉลากแน่
1 2 3
พวกเราชาวมหาไทย สวยงามค่ะ